พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า เพื่อขอฟังธรรมจากพระพุทธองค์ท่าน เพื่อแสดงธรรมนั้น คลายทุกข์ ให้แก่ ทุกๆคน เมื่อได้ฟังธรรมจากพระองค์ท่านแล้ว ข้าพระพุทธเจ้า ออกจากกายไปณดินแดนแห่งหนึ่ง ที่เป็น ที่เป็นแก้วใจ ข้าพระพุทธเจ้า ไปถึงที่ในดินแดนแห่งนั้น ก็จึงนั่งลง แล้วก้มกราบ นอบน้อมนมัสการ ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน พระองค์ท่าน ทรงอยู่บน ที่แห่งหนึ่งที่เป็นดวงกลมๆคล้ายคลึงกันกับ ก้อนเมฆที่กลมๆแต่พระองค์ท่าน ทรงนั่งประทับอยู่ในนั้น อย่างสว่างและงดงามพุทธพลังบารมีของพระพุทธองค์ท่าน ส่องสว่างเจิดจ้า ฉัดพรังรังสี สว่างเป็นหลายสี สวยงามยิ่งนัก ข้าพระพุทธเจ้า จึงก้มกราบพร้อมทั้งทูลถามไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา การที่ เหล่านั้น คอยเป็นสุขเป็นทุกข์ เพราะคำชื่นชม คำนินทา ของบุคคลผู้อื่น เพราะความสุข ที่สมมติว่าสุข ความทุกข์ที่สมมติว่าทุกข์เพราะว่าสิ่ง ที่สมมติว่าเป็นเรื่องดี สมมติว่าเป็นเรื่องไม่ดี เราจะทำยังไงล่ะเจ้าคะ เราจะได้อยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ ไม่คล้อยตามเขา ให้เป็นทุกข์มาเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดจง เมตตา ชี้ทางสว่าง ให้แก่ลูกทั้งหลาย ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ลูกจงสมมุติขึ้นมาว่า ลูกเดินไปในที่แห่งหนึ่ง และในที่แห่งนั้น ก็เป็นทุ่งดอกไม้ สวยงาม เต็มไปหมด ลูกเอ๋ย มีช่องทางการเดิน เพื่อหลบหลีก ไม่โดนดอกไม้เหล่านั้น เพียงช่อง เล็กๆนิดเดียว แต่ลูก ก็ต้องเดินลงไป ในทุ่งดอกไม้ ที่แฝงด้วยพิษเหล่านั้น พระยาธรรมเอ่ย ถ้าเกิดต้องเดินลงไป เราต้องทำยังไงล่ะลูก แน่นอนลูกเอ๋ย ว่าเรา ต้องระมัดระวังตนเอง อย่าเดินไปโดนดอกไม้ดอกใดดอกหนึ่ง ไม่ว่ามัน จะเป็นดอกไม้ ที่สวยงาม หรือจะเป็นดอกไม้ ที่เน่าอยู่ ไม่ว่ามันจะเป็นดอกไม้ ที่เพิ่งบานออกมา หรือจะเป็นดอกไม้ ที่เหี่ยวแห้งแล้ว พระยาธรรมเอ่ย เราก็ต้องหลบหลีกอย่าโดนมัน ให้ได้อย่างนั้น เราจึงไม่โดนพิษ ใช่ไหมลูก การที่เรานี้ จะหลบหลีกหรือว่ารู้หลบรู้หลีก ไม่ให้ตัวเราเป็นทุกข์ เพราะคำนินทาสรรเสริญ เพราะเรื่องราวที่สมมุติดี หรือสมมุติว่าเป็นเรื่อง ที่ไม่ดี เรื่องที่สมมุติว่าสุข หรือว่าสมมุติ ว่าทุกข์ เราก็ต้องรู้ตัวรู้ตน คอยระมัดระวังตน อย่าปล่อยให้ตน ไปโดน ไป จมอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่มีพิษลูกเอ๋ย พิษของมันคืออะไร พิษของมัน ก็คือความทุกข์ พระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้ที่ไม่รู้ว่า สวนดอกไม้ ที่ตนเดินลงไปนั้น มันเป็นสวนดอกไม้ ที่เป็นพิษซ่อนอยู่ในดอกไม้ เมื่อเดินลงไป เห็นดอกไม้สวยงาม ก็คงจะเอามือไปเด็ด เห็นดอกไม้ที่แห้ง ที่เหี่ยวแล้ว ก็คงจะเอามือไปเด็ด ไปเด็ด ขยำขยี้มันเล่น ไม่รู้ตัว รู้ตน เลยไม่ระมัดระวังตน ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้น มันมีพิษ ก็เลยไปหยิบไปจับมันมาเล่น หรือว่าเด็ดไว้กำไว้ที่มือ กอดเข้าไว้ จนเป็นช่อใหญ่ กำใหญ่ ก็คงจะ ต้องโดนพิษมากมาย ทำร้ายทำลาย ให้เจ็บป่วย พระยาธรรมเอ่ย การที่เรารู้ตัวแล้ว ว่าที่นั่นเป็นพิษ ดอกไม้ที่สวยงามหรือแห้งเหี่ยว มันก็มีพิษ แต่เรา จำเป็นต้องเดินลงไป เรารู้แล้วนี่ลูก เราก็คอยหลบคอยหลีก ระมัดระวังตน อย่าให้ไปโดน พิษเหล่านั้น เปรียบเสมือนการที่ลูก ยังไม่รู้ตื่น ว่า ความสุขความทุกข์ สิ่งที่สมมุติว่าดีไม่ดี คำนินทาหรือว่าสรรเสริญ สิ่งเหล่านั้น มันเป็นพิษ ลูกก็อาจจะคลุก ไขว่คว้ามันมา กอดเข้าไว้ ต้องการปรารถนา มันยิ่งนัก ดอกไหนไม่สวย เรื่องใดที่สมมุติว่าไม่ดี ก็จะผลักดัน ขยี้มันทิ้ง อยากให้มัน จากตนเองไป ตนก็ต้องโดนพิษนั้นทำลาย เพราะอยากผลักดัน ให้มัน จากไป ถ้าเกิดว่าลูกเห็นดอกไม้ที่สวย ก็เหมือนกันกับการที่ลูกกอดเอาคำสรรเสริญ สิ่งที่ดีสมมติว่าถูกกอดเข้าไว้ แต่ท้ายที่สุด มันก็คลายพิษ จากตัวของมัน มาทำร้ายลูก ให้ต้องเจ็บปวดอยู่ดี พระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้ไม่รู้ก็จมอยู่กับพิษ แล้วตนก็เลยกลายเป็น คนที่ทุกข์ที่ทรมาน คนที่เจ็บที่ป่วย พระยาธรรมเอ่ย ส่วนบุคคลผู้ที่รู้แล้ว ว่าลาภยศสรรเสริญ หรือว่า จะเป็นสิ่ง ที่ถูกด่าถูกว่า ถูกนินทา สิ่งที่สมมติว่าดีหรือสมมติว่าไม่ดีสมมติสุขสมมติทุกข์เหล่านั้น มันเป็นพิษ ตนย่อมระมัดระวังตน ไม่ให้โดน สิ่งเหล่านั้นทำร้าย รู้หลบรู้หลีก ตนย่อมไม่ถูก พิษเหล่านั้น ทำร้ายเป็นแน่แท้ พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้น ถ้าหากว่าลูก มีความปรารถนา ที่จะหลบหลีกหลีกเลี่ยง จากสิ่งทั้งหลาย เหล่านั้นที่จะทำให้เป็นทุกข์ ก็จงมีสติ และลึกรู้อยู่เสมอว่า สิ่งใดๆในโลกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ ถ้าเกิดเรายึด สิ่งที่ดีก็จะทุกข์เพราะ สิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วนั้น เพราะในความเป็นจริง มันไม่ได้ดี อย่างที่เปลือกที่เราเห็น ถ้าเกิดว่าเรายึด สิ่งที่ไม่ดี สิ่งไม่ดีเหล่านี้ เอามากวนใจตน ตนก็ต้องเป็นทุกข์ เพราะมันคือสิ่ง ที่มีพิษ พระยาธรรมเอ่ย เมื่อรู้ตื่นอยู่อย่างนั้น ตนก็จะไม่เข้าไปยุ่งด้วย กับเสียงนินทา เสียงสรรเสริญ กับสิ่งที่สมมติว่าดีไม่ดี ตนก็จะไม่ยุ่งกับเขาเลย ไม่ยุ่งโดยการไม่ปล่อยให้จิตของตน ไปจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เมื่อลูกทำได้เช่นนั้น แน่นอนละพระยาธรรมเอ่ย ว่าลูกจะสามารถ พ้นจากคำสรรเสริญนินทา พ้นจากสิ่งที่สมมติสุขสมมุติทุกข์ พ้นจากเรื่องที่สมมุติดีสมมุติไม่ดี พระยาธรรมเอ่ย หรือจะเปรียบเสมือนอีกข้อสมมุติหนึ่ง ลูกก็รู้อยู่แล้ว ว่าบ่อที่สวยงามข้างในก็มีโคลน บ่อที่ขี้เหร่ข้างในก็มีโคลน ลูกก็จะไม่อยากลงไป สู่บ่อใดบ่อหนึ่งเลย ลูกนั้น ย่อมพ้นทุกข์ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จงมีสติระลึกรู้ ว่าสิ่งทั้งหลายที่สมมุติขึ้นมานั้น ล้วนแล้วแต่ เป็นทุกข์ทั้งนั้น เพราะว่ามัน เป็นของ คู่กัน พระยาธรรมเอ่ย ทางที่ดีที่สุดก็คือ เราโยกจิตของเรา ให้อยู่เหนือสิ่งสมมุติทั้งหลายเหล่านั้น เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะคำนินทาสรรเสริญ หรือว่าสิ่งสมมุติ ทั้งหลายเหล่านั้นเอง ถ้าหากว่าลูก ยังไม่สามารถโยกจิตได้เลยทีเดียว ก็จงหมั่น พิจารณาดู ว่ามันเป็นพิษ กับลูกมากน้อยแค่ไหน เช่นถ้าเกิดว่าครั้งนี้ทำความดี มีคนมาชมว่าดีแล้ว ลูกก็ดีใจ ทีนี้ ความดีใจนั้น ก็เก็บก็ยึดเอาไว้ พอสักพักหนึ่ง มีคนมาบอกว่าไม่ดี ก็เลยขัดข้องใจ คำชม คำว่าคำด่าคำติ เป็นพิษและทำพิษกับลูกแล้ว อย่างนั้นไงลูก หรือไม่คนเดียวกันนั่นแหละ แต่ครั้งนี้เราทำไปเขาชื่นชม เราก็ดีใจ ก็เลยหวังว่าครั้งต่อไปจะทำให้เขาชมมากยิ่งกว่าอีก แต่พอทำไป ทีนี้เขาดันไม่ถูกใจในสิ่งที่เราทำ เขาก็เลยไม่ชม เลยติว่าตรงนั้นไม่ดี ตรงนี้ไม่ดี เป็นไงล่ะลูก คำชื่นชมก่อนนั้นฝากพิษไว้ คำติเตียนในปัจจุบันก็เลยส่งผลทำให้ทุกข์ เห็นไหมล่ะลูก ถ้าเกิดว่าเรายังพิจารณาให้รู้ให้เห็นทันทีไม่ได้ เราก็จงหมั่นเอาไปเปรียบเทียบพิจารณาให้จิตนั้นเห็นตามความเป็นจริง แล้วลูกก็จะสามารถถอดถอนจิตของตน ออกจากนินทาสรรเสริญ สุขทุกข์ดีไม่ดีเหล่านั้นลูกเอ๋ย
พระพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าทุกสิ่งและทุกอย่างที่อยู่ในวัฏสงสารนี้ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ มีเหตุของทุกข์ที่ซ่อนอยู่ แล้วทุกข์นั้นก็เต็มไปด้วย คล้ายคลึงกันกับเป็นยาพิษ จะทำให้เราต้องทุกข์ใจอยู่ตลอด อย่างนั้นหรือเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ่ย โลกนี้เป็นโลกที่สมมุติขึ้นมา ในวัฏสงสารนี้มีสมมุติอยู่สองอย่าง หนึ่งคือสมมุติดี สองคือสมมุติไม่ดี มีดีกับไม่ดีเป็นของคู่กัน แต่ลูกเอ๋ยดีมันก็ดีแบบกิเลสและตัณหา ดีมันก็ดีแบบสมมุติไม่จีรังยั่งยืน ไม่ดีมันก็ไม่ดีแบบกิเลสและตัณหา ไม่ดีแบบสมมุติ แบบที่ไม่จีรังยั่งยืน พระยาธรรมเอ่ย และที่สำคัญที่สุดก็คือ ดีนั้นก็ไม่ใช่ของเราลูก ไม่ดีนั้นก็ไม่ใช่ของเรา มันแค่สมมุติว่าดีไม่ดี แล้วก็หลอกล่อเราให้วิ่งตามมันเฉยๆ ทุกคนที่อยู่ในวัฏสงสารนี้ ก็เพราะว่ายังมัวแต่วิ่งตามมันอยู่ไงลูก ก็เลยพากันวิ่งเกิดวิ่งตาย วิ่งแก่วิ่งเจ็บ เดี๋ยวก็เกิดไปตรงนั้น กลับมาตรงนี้ เป็นร้อยเป็นหมื่น เป็นล้านชาติไงลูก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย สุขก็สุขของกิเลสตัณหา ทุกข์ก็ทุกข์ของกิเลสตัณหา มันเป็นเรื่องของโลกของวัฏสงสาร เราไปยุ่งกับเขาเองนี่ลูก ไปวิ่งวุ่นอยู่กับเขาเอง จงถอยตนเองออกมาเถิดลูก ดับกิเลสและตัณหา อย่าหลงเชื่อวิ่งตามสุขและทุกข์ในโลกสมมุติเลย เหนื่อยเปล่าๆลูก ทำดีไป ก็เท่านั้น ท้ายที่สุดก็คือของกิเลสและตัณหา ทำชั่วไป ท้ายที่สุดก็คือของกิเลสตัณหา เราก็วิ่งดีวิ่งไม่ดีอยู่อย่างนั้น จงหมั่นประพฤติปฏิบัติ ดึงจิตของตน โยกออกจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ตั้งใจประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ เพื่อหาหนทางหลุดพ้นจากสุขทุกข์ที่สมมุติที่ปนเปื้อนด้วยยาพิษนั้นเถิดลูก แล้วลูกจะได้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาแสดงธรรมให้ลูกทั้งหลายได้เข้าใจถึงการถอดถอนความลุ่มหลงที่หลงสุขหลงทุกข์หลงดีหลงชั่วหลงกับสรรเสริญและนินทาเจ้าค่ะ สาธุ